สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นป หนึ่ง ทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับห้องเรียนวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้ครูเมย์จะพานักเรียนไปเรียนรู้เรื่องอะไรนั้นไปติดตามกันเลยค่ะ จากที่นักเรียนเห็นบนจอภาพนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องสระเอียกันค่ะ สระเอียเป็นสระที่ใช้สระอื่นๆมาผสมนะคะ ได้แก่สระเอซึ่งอยู่ข้างหน้า สระอีที่อยู่ข้างบน และพยัญชนะยอยักษ์ที่อยู่ข้างหลังค่ะ มาดูนะคะ สระเอียนะคะ เป็นสระเสียงยาวนะคะ เราจะเขียนสระเอไว้ข้างหน้าพยัญชนะ สระอีไว้ข้างบนพยัญชนะนะคะ และก็จะมียอยักษ์นะคะ ตามมาอยู่ข้างหลังพยัญชนะนั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะไปฝึกอ่านผสมคำสระเอียหรือรู้จักคำสระเอียนะคะ เรามาดูเพลงที่จะทำให้นักเรียนจดจำสระเอียได้มากยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
เออียอเออียอรวมเรียกสระเอีย เอีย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 นะเอียเฮ เออียอเออียอรวมเรียกสระเอีย เอีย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  เอนั้นเดินนำหน้า อีนั้นมาข้างบน ยอขอตามด้วยคนสุขเหลือล้นไปกันสามเกลอเออียอเออียอรวมเรียกสระเอีย เอีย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  เออียอเออียอรวมเรียกสระเอีย เอีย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 นะเอียเฮ เออียอเออียอรวมเรียกสระเอีย เอีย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  เอนั้นเดินนำหน้า อีนั้นมาข้างบน ยอขอตามด้วยคนสุขเหลือล้นไปกันสามเกลอเออียอเออียอรวมเรียกสระเอีย เอีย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 
จำได้หรือยังคะนักเรียน สระเอียนั้นประกอบไปด้วย A E ย นะคะ ทั้งสามตัวนี้มาพร้อมกันรวมเรียกว่าสระเอียนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปฝึกอ่านผสมคำกันเลยค่ะ การสะกดคำสระเอียคำแรกนะคะ เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ เปีย เปีย ปอปารวมกับสระเอีย สะกดว่า ปอเอีย เปีย คำต่อไปค่ะ เลีย เลีย ลอลิงรวมกับสระเอีย สะกดว่า ลอเอีย เลีย คำต่อไปค่ะ เมีย เมีย มอม้ารวมกับสระเอีย สะกดว่า มอเอีย เมีย เสีย เสีย สอเสือรวมกับสระเอีย สะกดว่า สอเอีย เสีย คำต่อไปค่ะ เฮีย เฮีย ฮอนกฮูกรวมกับสระเอีย สะกดว่า ฮอเอีย เฮีย เดี๋ยวมาเรามาฝึกอ่านผสมคำสระเอียนะคะ นักเรียนจะอ่านพร้อมคุณครูหรือจะอ่านตามคุณครูก็ได้ แล้วแต่นักเรียนจะถนัดนะคะ คำแรกค่ะ เกีย กอเอีย เกีย เจีย จอเอีย เจีย เดีย ดอเอีย เดีย เตีย ตอเอีย เตีย เหีย หอเอีย เหีย เฉีย ฉอเอีย เฉีย เฟีย ฟอเอีย เฟีย เงีย งอเอีย เงีย เนีย นอเอีย เนีย เพีย พอเอีย เพีย เยีย ยอเอีย เยีย เด็กๆอย่าลืมฝึกอ่านผสมคำบ่อยๆนะคะ เด็กๆจะได้ชำนาญค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะนำสระเอียมาผสมกับสระตัวอื่นๆกันบ้างนะคะ มาดูคำแรกกันเลยค่ะ คำว่า เลียขา อ่านตามคุณครูนะคะ เลียขา ลอ เอีย เลีย ขอ อา ขา เลียขา คำต่อไปค่ะ ตาเสีย ตาเสีย ตอ อา ตา สอ เอีย เสีย ตาเสีย เปียโน เปียโน ปอ เอีย เปีย นอ โอ โน เปียโน มาเฟีย มาเฟีย มอ อา มา ฟอ เอีย เฟีย มาเฟีย ผัวเมีย ผัวเมีย ผอ อัว ผัว มอ เอีย เมีย ผัวเมีย เสียใจ เสียใจ สอ เอีย เสีย จอ ไอ ใจ เสียใจ คำต่อไปนะคะ งัวเงีย งัวเงีย งอ อัว งัว งอ เอีย เงีย งัวเงีย ต่อไปค่ะ นัวเนีย นัวเนีย นอ อัว นัว นอ เอีย เนีย นัวเนีย คำต่อไปนะคะ หัวเสีย หัวเสีย หอ อัว หัว สอ เอีย เสีย หัวเสีย ทีนี้นะคะ เด็กๆมาดูกิจกรรมท้าทายนะคะ หยิบสมุดขึ้นมานะคะ เตรียมดินสอยางลบให้พร้อมนะคะ เราจะมาทำกิจกรรมท้าทายทบทวนสระเอียกันค่ะ คุณครูให้เวลานักเรียนหยิบสมุดขึ้นมาเตรียมดินสอยางลบ สามนาที เยอะเกินไปไหมคะ อ่า เตรียมขึ้นมาเลยค่ะ
ค่ะเมื่อนักเรียนเตรียมสมุดขึ้นมาแล้วนะคะ เตรียมดินสอยางลบพร้อมเรียบร้อยแล้ว เปิดไปหน้าถัดไปจากคราวที่แล้วเลยค่ะ หน้าที่สามนะคะ วันนี้เราเขียนวันที่ก่อนเลยนะคะ ในบรรทัดแรก อ่าวออะนอวัน นักเรียนเขียนวอแหวนชิดขอบหน้ากระดาษเลยนะคะ วออะนอวัน คราวที่แล้วเราเขียนวันอังคารนะคะ ถัดจากวันอังคารก็คือวันพุธอ่า เด็กๆเติมคำว่าพุธลงไปเลยค่ะ พอพาน เขียนให้เต็มบรรทัดนะคะ พออุทอพุธทอทงนะคะ เราจะเขียนวันถัดกันไปเรื่อยๆนะคะ จนครบหนึ่งสัปดาห์นะคะ วันพุธ ต่อไปเว้นช่องไฟนะคะ เขียนคำว่าที่ลงไปค่ะ ทออีที ไม้เอกที่ คราวที่แล้วเราเขียนวันที่สองนะคะ ถัดจากสองก็คือสามนะคะ เพราะฉะนั้น วันนี้เราจะเขียนวันที่สามกันค่ะเด็กๆ เขียนเลขสามไทยลงไปนะคะ ลากเส้นให้สุดเต็มบรรทัดนะคะอ่าเลขสามไทยลักษณะแบบนี้นะคะ คือการเขียนเลขสามที่ถูกต้องนะคะ จากนั้นเว้นช่องไฟนะคะ เขียนเดือนตุลาลงไปค่ะ ดอเอือนอ เดือน ตุลาตออุ ตุ ลออาลา คอโอมอคม สระโอ หายไปเพราะมีตัวสะกดมอม้าเข้ามานะคะ วันพุธที่สามเดือนตุลาคมนะคะ อย่าลืมนะคะ พยัญชนะไทยทุกตัวจะต้องมีหัวกลมๆนะคะ ใครไม่ได้เขียนหัวพยัญชนะ ลบแล้วเริ่มเขียนให้ถูกต้องนะคะ จากนั้นเขียนพศค่ะ พอพานลากหางให้สุดนะคะ เต็มบรรทัด สศาลา พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คุณครูเขียนเสร็จแล้วนะคะสำหรับ วันที่นะคะ ใครที่ไม่ทันนะคะ ตามคุณครูมานะคะ สามารถหยุดคลิปวิดีโอเพื่อเขียนให้เสร็จก่อนแล้วเริ่มคลิปวิดีโอ รันต่อไปนะคะ บรรทัดต่อไปค่ะเด็กๆเว้นหนึ่งบรรทัดเราจะมาเขียนเลขอาราบิกกันนะคะ เริ่มจากเลขศูนย์อาราบิก เขียนชิดขอบกระดาษเลยนะคะ ศูนย์อาราบิกเว้นบรรทัดให้ถูกต้องนะคะ สังเกตให้ดีนะคะเด็กๆ จากนั้นเขียนเลขหนึ่งอาราบิกชิดเส้นก็หน้าสีแดงค่ะ ต่อไปสองอาราบิกเว้นหนึ่งช่องค่ะสามอาราบิกเว้นหนึ่งช่อง สี่อาราบิกเว้นหนึ่งช่อง ห้าอาราบิกเว้นหนึ่งช่อง ตัวเลขก็จะต้องเขียนให้เต็มบรรทัดด้วยนะคะเด็กๆ ต่อไปเว้นหนึ่งช่องแล้วหกอาราบิก เจ็ดอาราบิก แปดอาราบิก เก้าอาราบิก เอาละค่ะ คุณครูเขียนเลขอาราบิกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไป บรรทัดต่อไปเว้นหนึ่งบรรทัดนะคะ เราจะมาเขียนเลขไทยกันค่ะ เขียนเลขศูนย์ไทยให้ตรงกับเลขศูนย์อาราบิกด้านบนนะคะ ศูนย์ไทย หนึ่งไทย ตรงกับเลขอาราบิกด้านบนนะคะ เลขไทยจะต้องเขียนหัวให้ตัวเลขทุกตัวนะคะ สองไทยค่ะ ให้ตรงกับสองด้านบนนะคะ สามไทยค่ะ เลขสามดึงลงมาให้สุดบรรทัดนะคะ สี่ไทยค่ะ เขียนให้ขนานไปกับเส้นบรรทัดนะคะ ห้าไทยค่ะ หกไทย เจ็ดไทย เลขเจ็ดนะคะ ดังหน้าจอเลยนะคะ เราจะไม่เขียนลากลงมาเหมือนเลขสามนะคะ แปดไทย เก้าไทย คุณครูเขียนบรรทัดเลขไทยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปค่ะเว้นหนึ่งบรรทัดค่ะเด็กๆ เขียนเลขเป็นตัวอ่านนะคะ เลขเป็นตัวอ่านตัวหนังสือนั่นเองค่ะ เริ่มจากศูนย์ค่ะ สออูนอศูนย์ยอยักษ์กาลัน คุณครูย้ำเสมอนะคะว่าเด็กๆอย่าเขียนตัวโตเกินไปนะคะ มันจะไม่พอดีกับหนึ่งเส้นบรรทัดและไม่สวยงามนะคะ นักเรียนจะต้องดูให้ดีนะคะ ต่อไปค่ะ เว้นช่องไฟนิดนึง เลขหนึ่งค่ะ หอนอ อึงอหนึ่ง ไม้เอกหนึ่ง เขียนไปด้วยอ่านสะกดไปด้วยนะคะ นักเรียนจะได้คล่องแคล่วนะคะ แล้วก็จดจำได้นะคะ ต่อไปค่ะ เว้นช่องไฟนิดนึง สอองอ สอง ต่อไปค่ะ เว้นช่องไฟนิดนึง สออามอ สาม ต่อไปค่ะ เว้นช่องไฟนิดนึง สออีสี ไม้เอก สี่ ถ้านักเรียนเขียนตัวโตนะคะ นอกจากจะไม่พอแล้ว ยังทำให้ดูไม่สวยงามนะคะ นักเรียนจะติดเป็นนิสัยการเขียนตัวหนังสือโตๆนะคะ เพราะฉะนั้นเรียนเขียนให้พอดีกับระยะให้ดีนะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ ใครไม่ทันสามารถหยุดวิดีโอก่อนแล้วก็เขียนนะคะ พอมาทันคุณครูแล้วนักเรียนค่อยเริ่มวิดีโอใหม่ก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ ต่อไปค่ะ เว้นช่องไฟนิดนึงเลขห้าค่ะ หออาหา ไม้โทห้า ต่อไปค่ะ เว้นนิดนึงนะ หออกกอหกสระโอมีกอไก่สะกดสระโอหายไป ต่อไปเจ็ดค่ะ จอเอดอเจ็ด สระเอนะคะ ไม่ใช่สระเอ จอเอดอเจ็ด ต่อไปค่ะ เว้นช่องไฟนิดนึง ปอเอดอแปด และเลขสุดท้ายค่ะ กอเอาเกาไม้โทเก้า คุณครูย้ำเสมอนะคะ เลขเก้า กอเอาเกา สระเอามีสระเออยู่ข้างหน้า สระอาอยู่ข้างหลังนะคะ ไม่ใช่เป็นวอแหวนนะ คุณครูสังเกตเห็นหลายคนเขียนวอแหวนนะ ดูให้ดีนะคะ เอาละค่ะ เสร็จเรียบร้อยกันแล้วใช่ไหมคะ เลขอาราบิก เลขไทย และเลขคำอ่านตัวหนังสือ วันนี้เราจะมาทบทวนสระเอียการเขียนลงไปในสมุดใช่ไหมคะ เอาละค่ะ เว้นหนึ่งบรรทัดเขียนคำว่าสระลงไปค่ะเด็กๆ สรออะสระ สอเสือนะคะ เขียนติดเส้นกันหน้าสีแดง สรออะสระ สระเอีย เอ มาข้างหน้า E อยู่ข้างบนพยัญชนะ ยอยักษ์ตามมาข้างหลัง A E ยอ A E ยอ รวมเรียกสระเอียอ่าท่องจำไว้ให้ดีนะคะ A E ยอ A E ยอ รวมเรียกสระเอีย อ่าสระเอียคำแรก ให้นักเรียนเขียนคำว่า เปียค่ะ เปีย ปอเอีย เปีย สระเอมาข้างหน้า สระอีอยู่ข้างบน ยอยักษ์ตามมา ปอเอีย เปีย คำต่อไปให้นักเรียนเขียนคำว่า เกียค่ะ เกีย เว้นหนึ่งช่องนะคะ ดูให้ดี A นั่นมาข้างหน้าตัวพยัญชนะต้น E อยู่ข้างบนพยัญชนะต้น ยอยักษ์ตามมา กอเอีย เกียค่ะ คำต่อไปให้นักเรียนเว้นหนึ่งช่องนะ ให้เขียนคำว่าเสียค่ะ เสีย สอเอีย เสีย A นั้นมาข้างหน้า E อยู่ข้างบน ยอยักษ์ตามมา สอเอีย เสีย ต่อไปค่ะ เว้นหนึ่งช่องนะคะ ให้นักเรียนเขียนคำว่า เงียค่ะ เงีย งอเอีย เงีย เอ มาข้างหน้างอนะคะ สระอีอยู่ข้างบน ยอยักษ์ตามมา งอเอีย เงีย ตัวต่อไปค่ะเด็กๆ เขียนคำว่า เมียค่ะ เมีย มอเอีย เมีย สระเอมาข้างหน้า อีอยู่ข้างบน ยอยักษ์ตามมาค่ะ มอเอีย เมีย ต่อไปค่ะ บรรทัดต่อไปเว้นหนึ่งบรรทัดเขียนติดเส้นกั้นหน้าสีแดง ให้นักเรียนเขียนคำว่าเนียค่ะ เนีย นอเอีย เนีย สระเอมาข้างหน้า สระอีอยู่ข้างบน ยอยักษ์ตามมา นอเอีย เนีย ต่อไปนักเรียนสังเกตนะคะ เราเริ่ม เขียน บรรทัดข้างบนตรงไหนนะคะ ข้างล่างจะต้องเขียนให้ตรงกันนะคะ ให้นักเรียนเขียนคำว่า เยียค่ะ เยีย ยอเอีย เยีย เอมาข้างหน้า อีอยู่ข้างบน ยอยักษ์ตามมาค่ะ ยอเอีย เยีย ต่อไปค่ะ ให้นักเรียนเขียนคำว่า เฟียค่ะ เฟีย ฟอเอีย เฟีย ฟอฟันนะคะ ลากตรงกลางให้เต็มบรรทัด หางยาวขึ้นไปสองบรรทัดนะคะ เอ มาข้างหน้า อี อยู่ข้างบน ยอยักษ์ตามมา ฟอเอีย เฟีย ต่อไปให้นักเรียนเขียนคำว่า เลียค่ะ เลีย ลอเอีย เลีย ไม่กระดกลิ้นลอลิงนะคะ เอ มาข้างหน้า อี อยู่ข้างบน ยอยักษ์ตามมาค่ะ ลอเอีย เลีย และคำสุดท้ายค่ะ ให้นักเรียนเขียนคำว่า เฮียค่ะ เฮีย ฮอเอีย เฮีย ฮอนกฮูก เอ มาข้างหน้า อี อยู่ข้างบน ยอยักษ์ตามมา ฮอเอีย เฮีย เอาละค่ะ เมื่อเราผสมสระเอียเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาสระเอียเหล่านี้ไปผสมกับสระคำอื่นกันบ้างนะคะ แล้วมันจะกลายเป็นคำใหม่ขึ้นมานะคะ คำแรกค่ะ นักเรียนเขียนเลขหนึ่งหน้าเส้นก็หน้าสีแดง สังเกตนะคะ อย่าลืมเว้นหนึ่งบรรทัดนะคะ คำแรก ข้อแรกให้นักเรียนเขียนคำว่าเลียค่ะ ลอเอียเลีย เอ อยู่ข้างหน้า อี อยู่ข้างบน ยอยักษ์ตามมา คำว่าเลียรวมกับ รวมกับนักเรียนอย่าลืมใส่เครื่องหมายบวกนะคะ เครื่องหมายบวก แสดงการรวมนะคะ รวมกับคำว่าขาค่ะ ขออาขา ขอไข่สระอา ลอเอียเลีย ขออาขา อ่านว่าอะไรคะ คำว่าอ่านว่าอย่าลืมใส่เครื่องหมายเท่ากับแทนคำว่าอ่านว่านะคะ ลอเอียเลีย ขออาขา อ่านว่า อ่า เลียขาค่ะ เด็กๆเขียนลงไปเลย อ่านได้แล้วเขียนลงไปเลยค่ะ เลียขา ต่อไปค่ะเด็กๆข้อที่สอง เว้นหนึ่งบรรทัดเขียนเลขสองไทย หน้าเส้นก็หน้าสีแดง คำที่สอง เขียนคำว่า งัวค่ะ งออัวงัว งองู ไม้หันอากาศ วอแหวน งออัวงัว รวมกับคำว่า เงียค่ะ งอเอียเงีย งัว งออัวงัว เงีย งอเอียเงีย อ่านรวมกันว่า งัวเงีย เขียนลงไปให้ถูกต้องนะคะ งัวเงีย ต่อไปค่ะเด็กๆ เว้นหนึ่งบรรทัด เขียนเลขสามไทยค่ะ เลขสามไทยดึงลงมาให้สุดบรรทัดนะคะ ข้อสาม คำแรกเขียนคำว่า เปียค่ะ ปอเอียเปีย เขียนคำว่าเปียลงไปค่ะ ปอเอียเปีย รวมกับคำว่าโนค่ะ นอโอโน อย่าลืมนะคะ สระโอหัวเข้าไปข้างใน ลากขึ้นไปเลย เส้นบรรทัดไปสองบรรทัดเล็ก ตวัดหางเหมือนรอเรือ นอโอโน ปอเอียเปีย นอโอโน อ่านว่าอะไรคะ อ่า อ่านว่าเปียโน เด็กๆเขียนคำว่าเปียโนลงไปค่ะ ตั้งใจเขียนนะคะ โดยเฉพาะสระโอดูให้ดีนะคะ อ่า คำที่สี่ค่ะ เว้นหนึ่งบรรทัดเขียนเลขสี่ลงไปนะคะ หน้าเส้นกันหน้า คำที่สี่ อ่า คำแรกให้นักเรียนเขียนคำว่าหัวค่ะ หออัวหัว สระอัวมีไม้หันอากาศกับวอแหวนตามมานะ หัวรวมกับคำว่า เสียค่ะ สอเอียเสีย หออัวหัว สอเอียเสีย อ่านว่าอะไรคะเด็กๆ อ่า อ่านว่าหัวเสีย เขียนลงไปให้ถูกต้องค่ะ หัวเสีย เอาละค่ะ คำสุดท้ายของวันนี้ คำที่ห้า เขียนเลขห้าไทยนะคะ เว้นบรรทัดนักเรียนสังเกตให้ดีนะ ใครเขียนไม่ถูกต้องไม่ได้เว้นบรรทัดนะคะ นักเรียนจะต้องลบแก้ไขแล้วก็ทำใหม่นะคะ นักเรียนสามารถหยุดคลิปวิดีโอแล้วก็ทำใหม่ เลื่อนวิดีโอไปข้างหลัง เลื่อนวิดีโอไปข้างหน้าได้ตามแต่ที่นักเรียนสะดวกนะคะ เอาละค่ะ คำแรกของข้อห้า ให้นักเรียนเขียนคำว่ามาค่ะ โมอามา ง่ายเลย รวมกับคำว่า เฟียค่ะ ฟอเอียเฟีย ฟอฟันจะต้องลากหางยาวนะคะ ขึ้นไปสองบรรทัดเล็ก มออามา ฟอเอียเฟีย รวมกัน อ่านว่าอะไรคะเด็กๆ อ่านว่ามาเฟีย อ่า เขียนลงไปให้ถูกต้องนะคะ ลากตรงกลางให้เต็มบรรทัด ลากหางยาวเลยไปสองบรรทัดเล็ก อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ยังไม่สมบูรณ์ จะสมบูรณ์ได้นั้นนักเรียนจะต้องเขียนชื่อชั้นเลขที่ในบรรทัดข้างล่างสุดค่ะ อ่า ลงมือเลย เด็กผู้ชายเขียนเด็กชาย เด็กผู้หญิงเขียนเด็กหญิง เขียนดอเด็กชิดขอบกระดาษเลยนะคะ คุณครูเป็นผู้หญิง คุณครูก็จะต้องเขียนว่าเด็กหญิง ใส่ชื่อลงตัวเองลงไป เขียนด้วยตัวบรรจง เต็มบรรทัด พยัญชนะทุกตัวจะต้องเขียนหัว เมื่อเขียนชื่อเสร็จแล้ว เว้นช่องไฟเติมนามสกุลของตัวเองลงไป จากนั้นเว้นช่องไฟเขียนระดับชั้นของตัวเอง ชอ อะ นอชันไม้โท ชั้น ปหนึ่งทับหนึ่งเขียนเลขไทยด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัด จากนั้นเว้นช่องไฟนิดนึง เขียนเลขที่ของตัวเอง ลอเอขอเลข ทออีทีไม้เอกที่ นักเรียนเลขที่เท่าไหร่ เติมเลขที่ของตัวเองลงไป คุณครู เลขที่หนึ่งร้อยเหมือนเดิม เอาละค่ะ คุณครูเขียนชื่อชั้นเลขที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนคนไหนเขียนไม่ทันนะคะ นักเรียนสามารถหยุด คลิปวิดีโอไว้ก่อนแล้วก็เขียนนะคะ ให้ทันได้นะคะ ไม่ต้องรีบให้ตั้งใจเขียนให้สวยงาม เมื่อเราเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมหัดอ่านบ่อยๆนะคะ อ่านที่เราเขียนลงไป คำไหนไม่ถูกจะได้แก้ไขนะคะ ฝึกอ่าน ฝึกเขียนทบทวนบ่อยๆนะคะ แล้วเรามาเจอกันอีกทีในเรื่องต่อไปนะคะ วันนี้คุณครูลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ